คลิปนี้นะครับเป็นทริคในการเล่น แมพ DOORS นะครับของ Roblox ที่ผมได้รวบรวมจากการเล่นมาหลายๆรอบนะครับจะมีอะไรบ้างมาตามมาเลยครับ เมื่อไฟกระพริบนะครับหลังจากเปิดห้องถัดไปเป็นสัญญาณว่าลัชเนี่ยมันกำลังมาแล้วครับอย่าเพิ่งเปิดประตูถัดไปนะครับย้ำว่าอย่าเพิ่งเปิดประตูถัดไปเราจะรอให้ไอ้เจ้าลัชเนี่ยมันเปิดประตูให้นะครับเพื่อห้องถัดไปมันมีไฟมีแสงสว่างให้เราได้เดินง่ายๆนะครับหากเรารีบเปิดประตูในห้องที่มีไฟในจังหวะที่ลัชมันมาเนี่ยแน่นอนครับว่าห้องถัดไปเนี่ยโดนลัชเก็บหลอดไฟเรียบแน่นอนฮะและในกรณีที่มีประตูหลายบานนะครับเจ้าลัชเนี่ยก็จะช่วยนำทางเปิดประตูนั้นให้นะครับ ลัชมันลงใต้ดินไม่ได้ครับฟังไม่ผิดฮะลัชมันลงใต้ดินไม่ได้หากเราวิ่งเปิดประตูมารัวๆโดยเราไม่ได้สังเกตไฟกระพริบนะฮะแล้วจังหวะนั้นเนี่ยเราถึงโซนห้องที่เราลงใต้ดินไปสับคันโยกเพื่อเปิดประตูนะครับหากลัชมาให้หลบอยู่ในใต้ดินนั่นแหละครับรอจนกว่ามันจะไปรับรองว่าคุณปลอดภัยแน่นอนครับ เจ้าลัชเนี่ยมันมาแล้วไปใช่ไหมครับแต่แอมบูชเนี่ยมันไปแล้วก็ย้อนกลับมาอีกผมเลยตั้งฉายาให้มันนะครับว่าไอผีแวนนะครับอันนี้นะครับการฟังเสียงสำคัญนะครับเพราะแอมบูชมันมาไวมากๆมันมีเสียงเตือนคล้ายๆแผ่นดินไหวแบบนี้ครับ เฮ้ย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 
มามามามุดมุดมุด
รัดมาเอ้ย Ambush Ambush เข้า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 เลยเข้าเลย ตรงนี้นะครับให้เราหาตู้หลบให้ไวเลยนะครับแล้วเราก็ต้องฟังเสียงดีๆนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยมันมีวนไปกลับนะครับสองรอบก็มีสามรอบก็มีบางครั้งก็มีสี่รอบนะครับ หากเราไม่แน่ใจนะครับว่าเราจะไปประตูไหนนะครับหรือว่าเราลืมว่าถึงประตูเลขที่เท่าไหร่แล้วนะครับแล้วเรามาเจอห้องที่มันแบบเราจะไปประตูไหนนะครับมีทริคเล็กๆอยู่ครับคือให้เรานะครับเดินไปแนบข้างประตูที่เรากำลังไปนะครับหากประตูเปิดแสดงว่าประตูนั้นถูกต้องนะครับหากประตูไม่เปิดนะครับให้เดินถอยออกมาครับถ้าเผลอไปเปิดเนี่ยคุณอาจจะโดน jump scare ได้นะครับแล้วคุณก็อาจจะเสีย เอช พี ด้วยนะครับ ยาวิ่งเร็วสำคัญแค่ไหนนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าขึ้นอยู่กับผู้เล่นแต่ละคนนะครับว่าจะใช้ไอยาตัวเนี้ยตอนไหนนะครับแต่สำหรับผมนะครับมันสำคัญมากๆในช่วงประตูที่ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย นะครับเพราะว่าประตูที่ เก้าสิบ เป็นต้นไปนะครับจะเป็นทางมืดๆแล้วมีกับดักอยู่ที่พื้นนะฮะและเจ้าลัชเนี่ยมันมาค่อนข้างถี่มากๆนะครับการกินยาเพื่อเพิ่มความเร็วในการวิ่งนะครับก็จะช่วยเปิดประตูได้ไวก็ถือว่าเป็นตัวช่วยได้เยอะเลยนะครับแต่ก็อย่าลืมดูที่พื้นนะครับดูกับดักที่พื้นแล้วก็ฟังเสียงเจ้าลัชให้ดีๆนะครับ
สองตัวเลยเหรอ
<laughs> Double อ่ะ มาแบบ double อ่ะ <laughs> ไม่มีไฟฉาย ไม่มีไฟแช็ก ไม่มีเทียน ไม่มีอะไรเลย มืดไปหมดจะทำยังไง แนะนำนะครับ คุณอาจจะต้องยืนรอสักพักหนึ่งเลยนะครับ จนกว่าเจ้า Guiding Light เนี่ย มันจะส่องแสงเปล่งแสงสว่างออกมา แต่ระหว่างที่ยืนรอเนี่ยนะครับ คุณอาจจะต้องต่อสู้กับเจ้า Screech ด้วยนะครับผม หรือสำหรับคนที่รีบนะครับ ก็มีอีกวิธีหนึ่งครับ แนะนำว่าให้เดินชิดกำแพงไว้นะครับ กำแพงนี่แหละตัวนำทางชั้นดีเลยฮะ แต่ก็ระวังเจ้า Screech ด้วยนะครับ เวลาที่อยู่ที่มืดๆนานๆเนี่ย มันชอบแวะมาทักทายครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับ trick เล็กๆน้อยๆที่ผมได้รวบรวมมาจากการที่ผมได้เล่นมานะครับ ซึ่งใครมี trick อื่นๆอยากจะเสริมนะครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ คลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย